ผมทราบมานะครับว่ามีเจ้าหนี้รายหนึ่งเนี่ยนะครับเขาจะปล่อยเงินกู้ แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าจะต้องให้ลูกหนี้เนี่ยถ่ายภาพโป๊เปลือยคู่กับบัตรประชาชน ถ้าเกิดว่าลูกหนี้เนี่ยไม่ใช้หนี้นะครับเขาจะเอาไอ้รูปภาพเหล่านี้ไปปล่อยไปโพสต์ประจานลง Facebook ถ้าถามในทางกฎหมายแบบนี้ทำได้ไหมต้องบอกเลยนะครับไม่ได้นะครับ เพราะว่า คือถ้าเกิดว่าคุณมีเงื่อนไขต่างๆ ที่มันเป็นเรื่องที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนเนี่ยครับตามกฎหมายแล้วเขาบอกว่ามันเป็นโมฆะนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมีการทำสัญญากู้เงินกู้ยืมเงินในลักษณะนี้นะครับ สัญญากู้ยืมเงินฉบับนั้นเป็นโมฆะนะครับ เจ้าหนี้ไปฟ้องร้องเอาตังคืนเนี่ยไม่ได้นะครับ ตัวเองเสียเปรียบเองนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะ เกิดกู้ยืมเงินกันเนี่ยมันไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าผู้กู้ไม่ยินยอมนะครับ ก็ไปกู้เจ้าอื่นเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ากู้ยืมเงินกันผู้กู้ยินยอมแล้วปรากฏว่าผู้กู้เนี่ยไม่ใช้หนี้แล้วเจ้าหนี้เนี่ยเอารูปต่างๆเนี่ยไปประจานใน Facebook นะครับต้องบอกเลยนะเจ้าหนี้เนี่ยอาจจะติดคุกซะเองนะครับ เพราะว่าอาจจะโดนข้อหาพรบคอมก็คือนำรูปลามกเนี่ยเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายนะครับ อันนี้มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ นอกจากนั้นอาจจะโดนข้อหาหมิ่นประมาทด้วยนะครับหมิ่นประมาทก็คือ คุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาทนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับคือวิธีที่จะกู้ยืมเงินกันเนี่ยมีอยู่ทางเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกหนี้ไม่ใช้เงินคืนก็คือต้องเอาคดีเนี่ยไปฟ้องศาลนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะให้กู้ยืมเงินเนี่ยมีทางเดียว ถ้าเกิดลูกหนี้ไม่คืนนะครับ ก็คือต้องไปฟ้องศาลก็ต้องไปเตรียมทนายมา ดังนั้นนะครับในส่วนที่ มีข้อตกลงในลักษณะพิสดารอย่างนี้นะครับ ผมบอกเลยนะ เจ้าหนี้เนี่ยอาจจะติดคุกซะเองนะ ลูกหนี้ไม่ใช้หนี้เนี่ยเขายังไม่ติดคุก แต่ว่าว่าถ้าเจ้าหนี้เนี่ยเอารูปโป๊เปลือยไปโพสต์ประจานใน Facebook นะครับ อาจจะโดนพรบคอม ห้า ปีนะครับ แล้วก็มีประมาทอีก สอง ปี ดังนั้นนะครับ ฝากเตือนเจ้าหนี้นะครับที่สร้างเงื่อนไขต่างๆ ในลักษณะนี้นะครับ อาจจะตกเป็นจำเลยหรือว่าผู้ต้องหาหรือว่าตัวเองเนี่ยอาจจะติดคุกซะเองนะครับ ลูกหนี้ไม่ใช้หนี้ไม่ติดคุก แต่เจ้าหนี้ถ้าทำผิดกฎหมาย อาจจะติดคุกซะเองนะครับ ฝากเตือนไว้นะครับ